ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาลาหะเวปัญจขันธาตี ตีณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา ในภาระของขันธ์ห้าตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส เพื่อเป็นการสวดสงองค์ศรัทธาบารมีที่บรรดาธนิสราทานบดีทั้งหลาย ตั้งใจมาบำเพ็ญกุศลวันออกพรรษาวันนี้ ก็คิดไม่ถึงว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะมามากขนาดนี้ เวลานี้ที่ว่างในศาลาพระวินิตไม่มี เต็มไปหมด แสดงว่ามากันหลายจังหวัด แล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งใจมาบำเพ็ญกุศล ทุกคนก็เลยตั้งใจคิดว่าต่อนนี้ไปเราจะไม่มีทุกข์ ทุกคนหวังหาความสุข บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเราต้องการความสุขก็ต้องเข้าใจในขันธ์ห้า เพราะว่าอาการหนักของเราที่มีความทุกข์ที่สุดก็คือขันธ์ห้าในแก่ร่างกาย ความป่วยไข้ไม่สบายจะมีขึ้นเพราะอาศัยร่างกายเป็นเหตุ ถ้าเราไม่มีร่างกายเราก็ไม่ป่วย การขัดข้องในชีวิตความเป็นอยู่เกิดขึ้นก็อาศัยร่างกายเป็นเหตุ ความแก่จะมีขึ้นก็อาศัยร่างกายเป็นเหตุเพราะเรามีร่างกาย ความตายจะมีขึ้นก็อาศัยร่างกายเป็นเหตุ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงกล่าวว่าภาราหเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งหลายห้าเป็นภาระอันหนัก แต่การที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะพ้นขันธ์ห้าได้ ก็ต้องหนึ่งทานการให้การให้ทานไว้เป็นปกติ จะเป็นปัจจัยบรรดาท่านพุทธบริษัทบริษัทพ้นขันธ์ห้าได้ในภาวะสักวันหนึ่งข้างหน้า เพราะทานเป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภเป็นรากเหง้าของกิเลส การให้ทานของคนทุกคน ทานเป็นปัจจัยเกิดทรัพย์สมบัติ ถ้าเราเอิญบังเอิญไม่ไม่หมดกิเลสในชาตินี้ ชาติหน้าเราไปเกิดใหม่เราก็มีทรัพย์สมบัติมาก ตอนนี้การให้ทานมีผลไม่เสมอกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ทานกับคนที่ไม่มีศีล ให้ทานมากแต่มีผลน้อยนิดเดียว บาทหนึ่งจะมีราคาไม่ถึงหนึ่งสตางค์อานิสงส์จะพึงได้ ให้ทานแก่คนที่มีศีลบริสุทธิ์ มีจะมีอานิสงส์มากบาทหนึ่งจะมีอานิสงส์ได้สิบบาท ถ้าให้ทานแก่พระอริยเจ้าตามลำดับขึ้นไปให้ทานหนึ่งบาท ก็จะมีผลเป็นแสนเท่า ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถวายสังฆทาน จะมีผลนับล้านเท่าตามที่บรรดาท่านพุทธบริษัททำวันนี้เป็นสังฆทาน อาหารของท่านทั้งหมดก็เป็นสังฆทาน ของที่นำมาเพื่อเป็นสังฆทานก็เป็นสังฆทาน ปัจจัยทุกสตางค์ที่ถวายเข้ามาอาตมาจัดเป็นสังฆทานหมด เพราะต้องการให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนที่เป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระบรมสุคต ไม่ต้องการให้ใครยากจนเป็นเพื่องหน้า ทุกคนถึงแม้ว่าจะยังไม่ไปนิพพานเพียงใด แต่เกิดชาติใดก็ดีถ้ามันยังรวยอยู่ก็ยังมีความสุขพอสมควร จะอาศัยทานการให้ทั้งสองประการนี้การจะให้ทานได้เพราะอาศัยคุณธรรมสองอย่าง คือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร เมตตาความรักกรุณาความสงสารสองตัวที่เกิดขึ้นในใจ ก็เป็นปัจจัยให้เกิดศีลขึ้นมาในใจเอง การปฏิบัติศีลจะปรากฏขึ้น ในเมื่อท่านมีศีลแล้วอานิสงส์ของศีลสีเลนะสุขติยันติ ศีลเป็นปัจจัยเกิดความสุขต้นชาตินี้และชาติหน้า สีเลนะโภคสัมปทา คนที่มีศีลชาตินี้ก็ไม่หนักใจในทรัพย์สมบัติชาติหน้าจะรวยใหญ่ สีเลนะนิพพุติยันติ ศีลจะเป็นปัจจัยเข้าถึงนิพพานโดยง่าย ในเมื่อทุกคนมีศีลก็อาศัยมีเมตตากรุณาความรักทั้งสองประการจิตใจก็เยือกเย็นสมาธิก็เกิด ในเมื่อสมาธิเกิดปัญญาก็เกิดคือรู้จักขันธ์ห้า ว่าขันธ์ห้ามีสภาพไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเสื่อมท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นในที่สุด ก็เรียกว่าทุกคนตายหมด ตอนนี้วันนี้อาตมาขอแยกเทศเรื่องพิเศษสักเรื่องหนึ่งให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททราบ เพราะการฟังเทศวันนี้ จะอาตมาภาพก็ไม่แน่ใจว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จะได้ฟังเทศอาตมาต่อไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม ปีนั้นต้องตายไปประมาณ สองสาม ชั่วโมง แต่ความจริงอายุขัยอาตมาเองมีแค่อายุยี่สิบเจ็ดปี ตอนนั้นเมื่อสมัยพ่อปานอยู่ เขาเชิญนิมนต์พระศรีอานไปที่วัดบรรโค พระศรีอานนี่เขาต้องยกทั้งแปดคน ตอนดึกตีสอง พ่อปานเขามานั่งที่หน้าพระศรีอานให้อาจารย์จะเชิดจะเป็นลูกศิษย์ ไปนิมนต์ไปเรียกอาตมาจากที่นอนพอดีเป็นเวลาอาตมาตื่นมาเพื่อเจริญกรรมฐาน ก็ลงมาหาท่านมีท่านองค์เดียวนั่งอยู่ ท่านก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันนะ ที่ฉันเรียกเธอวันนี้ฉันอยากให้เธอรู้ว่าเธอจะตายเมื่อปีไหน ก็ลองยกพระศรีอานดู ยกไปปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้ามันก็ยกไม่ขึ้น พอยกทั้งปีที่เจ็ดมาถึงอายุยี่สิบเจ็ดปี ยกขึ้นเบามาก ท่านบอกว่าอายุขัยของแกมีแค่อายุเจ็ดปี ขอให้ต่ออายุเสีย อาตมาเวลานั่งเดินกรรมฐานทรงฌาน สำหรับวิปัสสนาญาณนั้นยังอ่อนอยู่แต่ฌานนั้นหนักแน่นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพรหมเป็นที่อยู่ของเรา ทุกวันเมื่อเวลาจะนอน ตั้งใจอธิษฐานจิตเสร็จก็ขึ้นไปนอนบนพรหม ถึงเวลาก็ลงมา ก็คิดว่าถ้าเกิดเป็นพรหมได้ก็เป็นที่พอใจของเราแล้วเราไม่ตกนรก ก็บอกกับท่านบอกว่าผมไม่ตก ถ้าผมจะตายอายุยี่สิบยี่สิบเจ็ดปีผมจะชอบใจมาก เพราะการเป็นมนุษย์มันหนักมากมีภาระหนัก ท่านก็บอกว่าควรจะอยู่ต่อไป ขอให้ต่ออายุ อาตมาก็ไม่ต่อ แต่ว่าในฐานะที่อาจารย์ย่อมมีความสามารถมีความรู้ดีกว่าลูกศิษย์ จะมีฉลาดความฉลาดกว่า วันรุ่งขึ้นอีกสองวัน ท่านไปซื้อปลามา กระมังใหญ่หลายสิบตัว แล้วให้พระไปตามอาตมามา วันนี้แกว่างๆช่วยปลาไปเทน้ำทีวะ พอปลาไปเทที่แม่น้ำเสร็จกลับมาหาท่านก็กราบท่าน ท่านบอกว่าข้าต่ออยู่แกแล้ว เสียท่าอาจารย์นะ นี่อาจารย์ที่โง่ลูกศิษย์ทำไมมีอ่ะ ไอ้ที่โง่ท่านแกล้งทำโง่นะ ก็เป็นว่าหลวงพ่อครับผมจะอยู่ได้กี่ปี ก็บอกแกก็อยู่ไปจนกว่าจะตายก็แล้วกัน หลังตอนนั้นนั่นตั้งมาสิบปี อาการก็เครียดอายุยี่สิบเจ็ดปี เมื่อหลังจากนั้นอาการก็เครียดเกิดขึ้นมันจะตาย ตอนนี้หลวงพ่อปานท่านตายไปแล้วทำไมต่อ พระพุทธเจ้ามาต่อ ถ้าไม่ให้ต่ออายุบอกผมไม่ต่อ ถ้าผมมีความรู้แค่นี้มีความสามารถแค่นี้ผมก็อยู่พรหมได้การเป็นพรหมดีกว่าความเป็นคน ท่านก็เลยบอกว่าถ้าแกไม่ต่อฉันก็ต่อ ท่านก็ต่อให้ ต่อให้มาทีละคราวละสิบปี ต่อมาข้างหลังที่สุด ต่อให้ถึงอายุ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นว่าพันสองร้อยยี่สิบห้าเนี่ยสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านี่เป็นว่าหมดกัน ก็บอกว่าถ้าว่าขอต่อเพียงเท่านี้นะครับผมแก่มากแล้ว ลำบากมามากแล้วตอนนี้ผมไม่อยู่พรหมแล้วถ้าผมตายผมก็ไปนิพพาน ท่านก็บอกไม่เป็นไร พอมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เวลานั้นท่านก็ทำให้ตายไปสองสามชั่วโมง อาการตายคราวนั้นมันแปลก ไม่มีโรค ว่าตอนเช้าอยู่กุฏิชั้นสอง ตื่นขึ้นมาแล้วล้างหน้าเสร็จก็หยิบเอกสารสำหรับทำงาน ลงมาที่ตึกอินทพงศ์ หวังจะทำงานมาฉันเช้าเสร็จ เมื่อวางเอกสารเสร็จมันก็อยากเข้าห้องส้วม เมื่ออยากเข้าห้องส้วมก็มานั่งในส้วมพอนั่งปั๊บมันไม่ขี้มันไม่เยี่ยว มันมืดไปทั้งหมดไม่ใช่หน้ามืดอย่างเดียวมืดทั้งหมด แต่แม้แต่มือยกขึ้นก็มองไม่เห็นมือ แต่ว่าจิตใจเป็นสุข ก็มีความคิดว่า อาการอย่างนี้เป็นคุณเป็นอาการของความตาย ถ้าตายเวลานี้เราไม่เห็นจะแปลกอะไรจิตใจเป็นสุขแล้วก็ไปนิพพาน นั่งอยู่นานสักครู่หนึ่งยกมือขึ้นมาดูก็มองไม่เห็นมือ ก็คิดในใจว่าในโลกนี้ที่ตั้งแต่พระเจ้าอุบัติมาแล้ว ก็ไม่เคยมีพระอรหันต์องค์ไหนท่านนิพพานบนโถส้วม ถ้าเราตายบนโถส้วมมันจะเก่งกว่าอรหันต์ทั้งหมด พระอรหันต์ทั้งหลายจะหมดวาสนาบารมีใช่ไหม ตายบนโถขี้หายากนะพระนะ ถ่ายรูปไปขายรู้ ได้สตังค์กันเยอะเลย แล้วก็มันนึกในใจว่าลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็มีมาก ถ้าเราทราบว่าอาจารย์ตายบนโถส้วมก็จะเป็นขายขี้หน้าชาวบ้านเขา เลยลุกจากโถส้วมมันมองไม่เห็นเลย เอามือคลำข้างฝาคลำราวผ้าออกมา ออกมาหน้าประตูไปถึงหน้าประตูห้องบันทึกเสียง มันมีพรมอยู่ก็เอนกายลงตรงนั้น พอเอนกายลงไปแล้วไอ้จิตมันก็ออกมาจากร่าง ก็ไปติดอยู่แค่จุฬามณีเจดีย์สถาน ในบริเวณนั้นทั้งหมดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้งหมดเต็มทั้งเทวดานางฟ้าพรหมและพระอรหันต์เต็มหมด ทะลุไปนิพพานไม่ได้ หาทางไปไม่ได้ก็ไปเห็นพระพุทธเจ้าเขาเข้าไปกราบท่าน ท่านก็ถามว่าจะไปไหน บอกว่าจะไปนิพพานครับ ท่านบอกว่าฉันให้แกตายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อันนี้มันปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสามนี่แกตายไม่ได้ ก็บอกว่าถ้าว่าตายได้แต่ไม่ได้ลงมาแล้วจะไป แล้วก็เลยบอกเอางี้ก็แล้วกันนะคุยอยู่พักหนึ่ง กลับลงไปก่อน สัญญาเดิมมี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถ้าฉันปล่อยให้เธออยู่ถึงอายุ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ฉันจะเอาเธอไว้ไม่ได้ ฉะนั้นปีนี้ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ฉันจะต้องทำให้เธอตายไปชั่วคราวก่อนให้ถือว่าเป็นการเกิดใหม่กลับลงมาใหม่ และเราก็จะไม่กลับท่านก็มาด้วยก็ต้องมานั้นพระพุทธเจ้านำต้องมา มาแล้วเข้าในร่างกายค่อยๆลืมตาขึ้น มันยังมืดอยู่ก็หลับตาต่อไป อีกสักครู่หนึ่งลืมตาขึ้นค่อยๆสว่าง แล้วบอกว่าให้ถือว่าวันเกิดใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ ฉันต่อให้อีกสิบปี ก็เป็นว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายในการต่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปีนี้ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครบสิบปีพอดี การครบสิบปีพอดีนี่จะต่อจะต่อให้หรือไม่ให้จะไม่ทราบ แต่ว่าการป่วยบรรดาญาโยมพุทธบริษัท อาตมาไม่คิดว่าวันนี้จะมีโอกาสมานั่งพูดกับญาติโยมได้ ตั้งแต่เข้าพรรษามามันมีการป่วยเครียดหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนตุลาคม เมื่อท่านต่อแล้วต่อให้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ขอโทษวันที่สิบแปด วันที่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตั้งแต่เดือนตุลาคมมานี่ป่วยหนักมาก หนักเกินกว่าที่คิดว่าจะอยู่ได้ ถึงขั้นขึ้นไปลาพระพุทธเจ้าสามครั้ง เวลาขออยู่ในเมื่อขันธ์ห้าไปอย่างนี้ทนไม่ไหว ไอ้การแรกอันหนักที่สุดคือหนึ่งถ่ายไม่ออก มันมีอุจจาระก้อนใหญ่ขวางลำไส้อยู่มันแข็งมากถ่ายไม่ออก แล้วต่อมาก็เป็นโรคความดันสูง ต่อมาก็น้ำท่วมปอด แล้วก็หัวใจวิปริต หัวใจไม่ปกติ นอกจากนั้นอาการอักเสบภายในก็มีมาก จะกลืนน้ำลายก็เจ็บ มันเจ็บตั้งแต่คอไปถึงลำไส้ จะกลืนน้ำก็เจ็บ อันนี้กินข้าวไม่ได้มาจริงๆเดือนเศษแล้วนะ ไอ้การขับถ่ายก็แสนยากไม่ใช่สวนมันก็ไม่เคยจะออก ถ้าเป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง เมื่อวานซืนนี้บังเอิญถ่ายได้ เมื่อวานนี้ก็ถ่ายได้ และการขับถ่ายมีขึ้นมาขึ้นอาการก็โปร่งขึ้น วันนี้จึงมีโอกาสมาคุยกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่สำคัญที่สุดเดือนตุลาคม คือวันที่สิบสามเดือนตุลาคม เมื่อวันที่สิบสอง คออยู่ดีๆมันเป็นหัวเล็กๆขึ้นมาเต็มคอ แล้วก็ไม่รู้จะรักษายังไงความจริงหมอก็สนใจมากจะหมอสุธรรมเนี่ย หมอที่โรงพยาบาลนี้ก็ดีหมอที่กรุงเทพก็ดีติดต่อกันอยู่เสมอ ทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างฝ่ายต่างติดต่อกัน ให้หมอสุธรรมคอยเช็คแล้วก็รายงานหมอทั้งเทพให้ทราบ แค่นั้นไหนวะ หมอสุธรรมก็มาเช็คสองสามวันก็เช็คกลางเอ็กซเรย์ก็เอ็กซเรย์ใช้เครื่องตรวจเครื่องตรวจเครื่องตรวจหัวใจก็มี ท่านก็ทำงานทุกอย่างด้วยไม่ไม่ไม่ถือไม่เห็นกับความเหนื่อยยาก แต่การป่วยไข้ไม่สบายสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดมันไม่ปรากฏ หมอหาไม่พบ แต่อาตมาทราบ ว่าส่วนที่ร้ายแรงจริงมันอยู่ที่ไหนหนึ่งเรื่องหัวใจไม่ผิดปกติ ไอ้นี่มันก็เป็นอาการของความตาย แต่การที่สองน้ำท่วมปอด ก็เป็นอาการของความตาย อาการที่สามความดันสูงเกินไปอันนี้ก็เป็นอาการของความตาย อาการที่สี่อักเสบทั้งตัวทั้งข้างในทั้งหมดกินอะไรไม่ได้นี่เป็นเรื่องของความตายทั้งหมด ในเมื่อความตายมาลงเข้ามาก็คิดว่าวันนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่เราหมดสัญญากับพระพุทธเจ้า อาจจะตายเดือนนี้ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่สิบสองในเมื่อในเมื่อคอเป็นเม็ด ก็ใช้ยากวาดไปเคยยุบไม่ไม่ไม่ยอมยุบ พอรุ่งขึ้นให้หมอตรวจ หมอตรวจบอกคอแดงทั้งลำคอเลยครับ ตอนนี้พอถึงตกกลางคืนไอ้ตัวแดงหายไปมันกลายเป็นแผล แผลเต็มลำคอ กลืนน้ำคายน้ำลายก็เจ็บกลืนน้ำก็เจ็บ มันมีอาการเจ็บหนักมากที่สุดในชีวิตที่ไม่เคยปรากฏมา มันเจ็บตั้งแต่สองทุ่มถึงห้าทุ่มถึงน้ำตาร่วง ความจริงน้ำตามันเนี่ยออกยาก ใครจะตายสักกี่ร้อยคนนั้นไม่เคยไม่เคยน้ำตาร่วง แล้วทุกเวทนาใดๆเกิดขึ้นมาไม่เคยน้ำตาร่วงนั่นมันร่วงเองน้ำตามันไหลเอง พอถึงห้าทุ่มก็ตัดสินใจคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ ทุกเวทนาหมดหมดถึงขนาดนี้แล้ว เราก็ไม่ควรจะอยู่ นี่ประการหนึ่งก็เป็นวาระที่สิ้นสุดการสัญญาไว้ เดือนเดือนเดือนตุลาคม ก็ออกจากร่างกายขึ้นไปตั้งใจจะไปนิพพาน ก็ไปไปที่เทวสภาก่อน ไปหาโยมและบรรดาท่านผู้มีคุณทุกครั้งขึ้นไปต้องเข้าไปที่นั่น ก็มีเทวดานางฟ้าพรหมเต็มหมด ก็ไปขอลาท่านบอกไอ้ร่างกายมันมีทุกขเวทนาหนัก จะอยู่ต่อไปไม่ได้ โยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอินทร์ท่านบอกว่าคุณ อย่าเพิ่งไปนิพพานเลย คุณไปแวะที่จุฬามณีก่อน ความจริงท่านรู้เรื่องอาตมาไม่รู้ เลยเข้าไปที่จุฬามณี พอเข้าไปที่จุฬามณีปรากฏว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่น มีเฉพาะพระอรหันต์เต็มจุฬามณี เต็มไปหมด เข้าไปกี่ครั้งครั้งไม่เคยเห็นพระอรหันต์มากแบบนั้นแสดงว่าพระอรหันต์มาหมด เมื่อเข้าไปเข้าประตูจุฬามณีก็เห็นพระโมคคัลลา ทางร้องตะโกนบอกว่าเฮ้ย ประตูนิพพานยังไม่เปิดเว้ย ยังไปไม่ได้มีองค์เดียวพูด เพราะอะไรนะเพราะว่าพระโมคคัลลาท่านเคยเป็นทั้งพ่อและทั้งพี่มาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจริญกรรมฐานตอนหลังนี้ท่านก็มาสอน พระที่มาสอนแทนพระเจ้าน่ะสี่องค์ ในตอนแรกพระเจ้าลงมาสอนเองก่อน และต่อมาก็มอบภาระให้อาจารย์สี่องค์สอนแต่หนึ่งด้านปัญญา เป็นหน้าที่ของพระสารีบุตรมาสอน ด้านปฏิภาณ เป็นหน้าที่ของพระมหาปัจจายนะมาสอน ในด้านด้านอภิญญา ก็เป็นหน้าที่ของพระโมคคัลลามาสอน ด้านทิพยญาณเป็นหน้าที่พระอนุรุทธมาสอน รวมความมีอาจารย์สี่องค์มาสอน สอนก่อนที่จะตัดโลกิยธรรม เมื่อท่านสอนจบ ทั้งหกทั้งสามสี่องค์มาสอนหนึ่งเดือน และหลังจากนั้นไปก็เป็นหน้าที่พระเจ้าโดยตรง หลังจากนั้นไปพระเจ้าก็ทรงรับรองผลของการปฏิบัติ ก็มีสัญญาต่อกันมา ฉะนั้นเข้าไปหาพระพุทธเจ้า ในเข้าไปหาพระเจ้าก็บอกว่าขอลา ว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่สิ้นสุดการสัญญาแล้ว เรื่องขันธ์ห้าเต็มด้วยความทุกข์ งานทุกอย่างที่พระองค์มอบให้ทำทุกอย่างทุกเวทนา ร่างกายก็เจ็บร่างกายก็ป่วย ไม่ได้เจ็บจะป่วยขนาดไหนก็ตามถึงเวลาสอนกรรมฐานก็ไปสอนอย่างซอยสายลมหนักมาก ไปซอยสายลมทีกลับมา ระวังตัวเจ็ดวันไม่พอ ยังไม่ฟื้น ก็ทนทำ ทำด้วยความเต็มใจ แต่ถ้าว่า ในเมื่อละขันธ์ห้ามันหนักแบบนี้ก็ไม่ขออยู่ ท่านก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันนะ มันเจ็บมากไหม ก็บอกท่านบอกว่าดูคอที่คอมันเป็นแผลทั้งคอ จะกลืนน้ำก็ไม่ได้จะกลืนน้ำลายก็ไม่ได้ ในเมื่อกลืนน้ำไม่ได้กลืนน้ำลายไม่ได้อาหารจะกลืนได้ยังไง ท่านก็เรียกท่านสามดีพรหมมา พอสามดีพรหมไปดูหน่อยสิ ท่านสามดีพรหมทำให้ตั้งสามครั้งแล้ว ท่านก็ลงมาพักหนึ่ง ท่านก็กลับขึ้นไป ท่านบอกเรียบร้อยแล้วครับ กลับลงไปได้ พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งให้กลับ อาตมาก็ไม่กลับ คิดว่าการมาคราวนี้ไม่ขอกลับ แต่ท่านบอกว่าประตูนิพพานไม่เปิดเพื่อเธอ ก็ถามพรหม ว่าพรหมชั้นไหนมีที่ว่างมั่ง พรหมทุกชั้นบอกที่ว่างสำหรับท่านไม่มีคนอื่นมี ถามเทวดานางฟ้า ถามว่าเทวดานางสวรรค์ชั้นไหนมีที่ว่างมั่ง บอกสวรรค์ที่ว่างสำหรับท่านไม่มี ที่ว่างของท่านมีที่เดียวคือนิพพานไปไม่ได้ก็ห้ามอยู่ ในเมื่อมันไม่มีที่อยู่ก็ต้องลงมาพระพุทธเจ้ามาด้วย มาถึงปรากฏว่าไอ้แผลในคอมันหายไป ท่านสัมมาดีพรหมทำให้หายไป หลังจากนั้นบรรดาแต่พุทธบริษัททุกเวทนามันก็มาก แต่ว่าถ้าญาโยมจะถามพระวัดนี้ว่าอาตมาเป็นยังไงบ้างท่านไม่รู้ ทั้งนี้เพราะอะไร ว่าอาตมาไม่บอกให้พระทราบ คือว่าพระทุกองค์มีงานประจำในประการหนึ่งถ้าเป็นจะไปนอนเฝ้าไข้ไอ้ไข้ประเภทนี้ไม่ไม่เหมาะกับการนอนเฝ้า พระครูอนันต์บอกว่าให้บอกให้พระมานอนเฝ้าดีไหมมันมาเป็นเพื่อน บอกว่าอย่าบอกเลย ที่รู้กันมาอยู่ก็เพียงพระครูอนันต์พระครูโอ ท่านน้อยพระบริกาบริกา ประทีปบริกาประทีปนอนเฝ้าทั้งคืนตอนเฝ้ามานานแล้ว นอกนั้นไม่ได้บอกให้ทราบท่านก็ไม่รู้ แต่ความจริงในเมื่อกลับลงมาแล้วทีนี้มันก็อาการก็เครียด ก็คิดว่าถ้าอาการขับถ่ายไม่มีขึ้นมันออกภาษานี่ก็ลงไม่ได้ ฉะนั้นการฟังคำพูดวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท อาจจะถือว่าเป็นการฟังคำพูดเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะไม่แน่นอนนัก ทั้งนี้เพราะอะไรว่าถ้าถ้าพระเจ้าไม่ต่อให้อีกก็อยู่ไม่ได้ต้องไป แต่มีเงื่อนไขว่าอันดับแรก ท่านบอกให้หมดอายุเมื่อให้ตายได้เมื่ออายุ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าท่านมาต่อให้เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถ้าถือพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สิบปีปีนี้ครบสิบปี หากว่าท่านถือพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็ต้องอยู่ไปสองปี แต่ชีวิตการเป็นอยู่นี่ก็ไม่ใช่หน้าที่อาตมาจะอยู่ได้หรือไม่ได้ ถ้าเบื้องบนไม่ให้ไปก็ไปไม่ได้ ดังนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทไหนต้องพึงทราบ ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ทุกคนเกิดมาต้องตาย ฉะนั้นวิชาความรู้ต่างๆ เพื่อบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่พระเจ้ามอบให้ก็บอกให้ทุกคนแล้ว ทุกอย่างไม่มีอะไรปิดบัง สอนให้ทุกอย่างเพื่อนิพพาน เมื่อใครจะไปได้หรือไม่ได้เป็นหน้าที่ของแต่ละบุคคล ที่พระเจ้าตรัสว่าอัตตาเหตโนนาโถตนเรายังเป็นที่พึ่งของตน ถ้าเราไม่รักษาความดีคือหนึ่งทานการให้ สองศีลการรักษา สามปัญญาการพิจารณาขันธ์ห้ายอมรับความเป็นจริง ถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้ทุกคนก็จะหาความสุขไม่ได้ในเมื่อตายไปแล้ว ถ้าทุกคนรู้จักให้ทาน ถ้ายังไม่ปานิพพานปานิพพานเพียงใดที่ชาติที่เกิดมันก็จะไม่ไม่มีความยากจน ถ้าทุกคนรู้จักรักษาศีลก็จะมีแต่ความสุข ถ้าทุกคนทุกคนรู้จักใช้ปัญญา ก็จะสามารถปฏิพานได้โดยเร็ว นี่เหลือเวลาสามนาที หลังจากทำบุญวันนี้ไปจากเช้านี้แล้วนะอาตมาจะไปบวงสรวง ที่วิหารร้อยเมตร วันนี้เป็นวันของรอห้า วันที่ยี่สิบสามนะ เขาจะถวายพระโคมพระบรมรูปรอห้ากัน อาตมาจะไปบวงสรวงแล้วก็จะเจิมรถ เพราะบังเอิญไอ้คนนี้มันจะตาย คนที่จะตายนี่มันก็มีคนก็ให้คือว่าสุภชัยทัวร์มีโฮดมเป็นหัวหน้า ถวายรถมาใหม่หนึ่งคันเป็นรถนอน นั่งได้นอนได้ขี้ได้อาบน้ำได้เยี่ยวได้เสร็จ ได้ไม่ได้ดม เขามีส้วมด้วยมีห้องนอนเสร็จ เป็นรถทัวร์ขนาดกลาง ก็จะไปเจิมรถทัวร์ แล้วก็เจิมรถหลายๆคันที่นั่นนะประเดี๋ยวถ้าญาติโยมพุทธบริษัท เพราะว่าทุกคนถ้าไม่หิวข้าวนะ หลังจากพระให้พรเสร็จก็ไปที่วิหารร้อยเมตร จะไปทำไมที่นั่น ถ้าใครไม่อยากเสียสตังค์ก็อย่าไปที่นั่นนะ ใช่ไหม อาตมาบวงสรวงแล้วก็จะตั้งขันไว้ ใครอยากเสียสตังค์ก็เอาตังค์ไปใส่ในขัน ถวายกับพระที่จะสวด ตอนใกล้เพลแล้วถวายเพลพระ เพื่อเป็นการถวายพระราชคุณตั้งแต่รัชกาลที่ห้า ซึ่งอาตมาเองนี่ก็ไม่แน่นอนนักว่าจำฟังฟังแล้วก็จำให้ดีนะ ว่าการฟังเขาพูดคำพูดวันนี้ และจะได้ฟังต่อไปอีกหรือไม่อันนี้ไม่แน่นอนนัก ก็ดูการสิ้นเดือนตุลาก่อน ถ้าสิ้นเดือนตุลานี้ไม่ตาย ก็ไปรอพศสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ละสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบหกอีกปีหนึ่ง ถ้าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกไม่ตาย อีกตัวนี้ก็อยู่หลายปี เพราะการขึ้นไปหาพระเจ้าของท่านท่านบอกว่า เธอยังไปไม่ได้เธอจำได้ไหมว่าฉันให้ตายปีไหน ท่านก็ไม่กำหนดปีให้แต่ท่านพูดไปก่อนแล้วนะ แต่ว่าในเมื่อร่างกายเป็นอย่างนี้เราจะเชื่อว่าชีวิตจะอยู่นานนั้นมันไม่แน่นอนนัก ที่พระเจ้าทรงถามพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ อานนท์เธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้ง ถ้าอานนท์ตอบว่าเออข้าพเจ้าคิดถึงความตายวันวันละเจ็ดประมาณเจ็ดครั้ง ท่านบอกว่าอานันทะดูก่อนอานนท์น้อยเกินไป นี่ความตายเราต้องคิดไว้เสมอ นั่นต่อที่ไปของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทุกคน ที่มาบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขาภละและปฏิภาณหากปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ อาตมาภาพพระธรรมวิสัชนามาในเรื่องขันธ์ห้าขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้